ค่ะ
เห็นรูปลูกตองยัง
เห็นรูปตองด้วย
ลูกลูก
เอกกิโลละ
เออ
8 กิโล2 กิโลไหน
3 โล 8
เมนูคนไทย
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ใหญ่เบิ่งนมดีๆดูนม
ให้กินนมดีๆ เป็นจังไดเหมือนผู้ใด เหมือนผู้ใดปู่เลิศเห็นนั่น
อ้าวก็ไม่แพงนะถ้าราคา
ทรงผมคือกันด้วย
ทรงผมคือใคร
คือโควิดล่ะ
คือโควิด อีหยังดำดำ
หำ
หำดำ มีอะไรอวยพรให้หลานว่าหลานเกิดใหม่นี่
มีอยู่
อ้าวว่ามา
ให้สูง
อืม
ให้ขายให้ดำ
ให้หลานสูง
คิดอะไรเลยนะตามปรารถนาน่ะ
คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามปรารถนา
เอาไว้ลงไปว่าจะ
อืม
ลูกให้ในใจเลย
ลุงให้ในใจอยู่แล้ว
อยู่นี่แกจำ
อยู่ดีมีแฮงให้ตาม
ให้สูงเลย
ให้สูงไปเรื่อย ให้หลานน้อยแข็งแรง